มาแล้วนะคะกับคลิปโฆษณาตัวล่าสุดของสี่สาว blackpink ค่ะกับ Pepsi Black นะคะ Pepsi Black มันก็คล้ายๆกับ Pepsi Max อะค่ะก็คือเป็นตัวที่ไม่มีน้ำตาลนะคะ โดยมาพร้อมกับสโลแกนค่ะที่ชื่อว่า no sugar no regrets นะคะก็คือไม่มีน้ำตาลก็ไม่เป็นไรไม่เสียใจอะไรประมาณนั้นค่ะ ก็แน่นอนค่ะว่าคลิปโฆษณานะคะมีความยาวอยู่ที่ประมาณ สามสิบ วินาทีนะคะ แล้วก็แต่ละคนค่ะก็จะมีบทพูดเป็นของตัวเองนะคะ โดยเริ่มจากเจนนี่นะคะก็พูดว่า no I can do better นะคะ ซึ่งก็แปลว่าไม่ฉันทำได้ดีกว่านี้นะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะก็เป็นบทพูดของลิซ่านะคะที่พูดว่า when you stand for something dare to say no นะคะ ซึ่งตรงนี้ค่ะก็แปลว่านะคะ เมื่อคุณยืนหยัดนะคะเพื่อบางสิ่งค่ะจงกล้าที่จะปฏิเสธนะคะ แล้วก็ถัดมาค่ะคลิปเขาก็จะตัดมาที่จีซู blackpink นะคะก็กำลังดื่มเป๊ปซี่อยู่เนาะแล้วก็เขาก็ให้ดูตารางงานนะคะว่ามันแน่นมากๆเลย แล้วก็ถามประมาณว่าเออจะเลื่อนงานไปไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จีซูค่ะก็บอกว่า no นะคะ let's do it ก็คือไม่ค่ะทำมันนะคะ ในขณะที่โรเซ่ค่ะก็บอกว่าไปต่อทำต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สุดท้ายก็พวกเธอก็ดื่มเป๊ปซี่แล้วก็ไปขึ้นบนเวทีด้วยความมั่นใจอะไรประมาณนั้นนะ ก็เรียกได้ว่าค่ะเป็นคลิปโฆษณานะคะ เป็นการเปิดตัวนะคะ spokesperson นะคะของเราสี่สาว blackpink ค่ะ ในตำแหน่ง spokesperson ของทาง Pepsi นะคะ ในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกค่ะ ซึ่งแน่นอนนะคะก็ประกอบไปด้วยไทย เวียดนาม ฟิลิปปินส์ และก็จีนนะคะ ที่จะได้ดื่มนะคะ Pepsi Black ตัวนี้ค่ะ ก็มารอนะคะว่าเมื่อไหร่จะวางจำหน่ายนะคะ เป็นสูตรแบบไม่มีน้ำตาลด้วยนะคะ ดื่มแล้วไม่อ้วนนะคะ คาดว่าคราวนี้ค่ะ คงจะมียอดขายถล่มทลายอย่างแน่นอนนะคะอ่ะแอดก็มาอัปเดตนะข่าวสารให้ทราบแล้วกันนะคะ ว่าตอนนี้มีคลิปโฆษณาออกมาแล้วนะคะ แล้วก็มีบางช่วงบางตอนเนาะเป็นบทพูดของสาวๆ blackpink นะแอดก็มาแปลให้แล้วกันนะคะ ถ้าแปลตรงไหนผิดก็ขออภัยมาณที่นี้นะคะ ใครแปลได้ดีกว่านี้ก็ลงมาพูดคุยมาเม้นให้แอดได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยนะคะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า